นี่เลยค่ะทุกคนนิสิตเซรั่มนะคะ ที่ต้องบอกว่า best seller ใน Watsons ด้วยค่ะ
นิสิตเซรั่มนะคะ ตัวนี้ดียังไงเอาอย่างนี้ ไปที่ Watsons ทุกครั้งไม่เคยมีนะ คือเขาเป็น best seller ขายดีมากนะคะ ที่ Watsons แล้วก็คือไปทีไรหมดตลอดค่ะ
เมื่อใช้ต่อเนื่องเป็นประจำนะคะลูกแก้วก็รู้สึกชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าผิวหน้าเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำก็แลดูจางลง แล้วก็กระจ่างใสมากๆเลยค่ะ
มันจะทำให้หน้าเรานุ่มแล้วเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้พวกความแห้งต่างๆเนี่ยมันจะชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะแลดูจางลง อารมณ์แบบสว่างกระจ่างใสขึ้นนะอารมณ์นั้นเลย
แล้วก็ได้รับการวิจัยว่าคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ด้วยค่ะ
ปกติ 1 ขวดเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 580 แต่วันนี้นะคะ จัดไปเลยเหลือ 290 บาท ยิ่งซื้อยิ่งคุ้มยิ่งถูกลงนะคะ
โปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ 5 ขวดจากราคาเต็ม 1,980 บาท เหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น ตกขวดละ100กว่าบาทเองนะคะ คุ้มมาก ๆ เลยละค่ะ สามารถซื้อได้ที่ Watsons EVEANDBOY CJ และทุกช่องทางออนไลน์ของนิสิตเซรั่มค่ะ